เก็บที่ไหนเนี่ย เราเห็นจะมากรี๊ดว่า โอ๊ย กะด้อกะเดี้ยดอกอันนี้ อรุณสวัสดิ์วันใหม่ มื้อนี้สิไปเก็บเห็ดเด้อจ้า มื้อนี้เป็นวันเสาร์ ตื่นตั้งแต่ตี 4 มาแล้วจ้า รถแม่ออยมาแล้วจ้า <laughs> พร้อม <laughs> บ่เมื่อยบ่เก็บเบิด 4 มื้อ 5 มื้อนี่ <laughs> อิจฉาขนาดเลย เห็นในเฟซ เอ้ย เต็มท่าเต็มทาดว่าซั่น
รถสองรอบ
นะ
โอ้ เสื้อแขนยาวก็บ่ได้ใส่เด้
มี เอามาอยู่
ยายดาก็เข้าไปตลอดบ่ได้ทั่ว
บ่ มืดก่อนบ่หรือบ่ได้
บ่แม่น ฟ้าว ฟ้าวลงมา แค่เข้าไปหารถเจ็ดคัน
<laughs> ทั่วแล้วล่ะป่านนี้ <laughs> เขามันน่ะทั่ว
เขาอะทั่ว
เออ มื้อไปเอามื้อแรกนะ กรรมการ ไฟก็บ่มี เห็นขาวๆ อะไรวะ หอย บ่มีไฟด้วยเจ้าของ เจ้าของว่าไม่ได้เอาแบตมา โอ้ย ใช้ไฟแบต ใช้ไฟโทรศัพท์ก่อน ไฟได้แล้ว ดอกแรกคือเห็ดข้าวแป้งจ้า เห็ดข้าวแป้งดอกงามๆ เลยนี่ โอ้ย งามขนาดเลย เฮ้ย ยังเว้ย อันนี้ก็เห็ดข้าวแป้งนะ แต่ว่ามันก็ เดี๋ยว โอ้ย ข้าวแป้งออกเยอะตรงนี้น่ะ เห็นแต่ก้านกิ่ง เพราะว่า น่าจะเป็นกิ้งกือกิน เดี๋ยวนะ มาฝั่งนี้ก่อน โอ้ ตาย โอ้ย โอ้ my god น้องมีเห็ดอะไรไหมอะ ไม่มี เห็นแต่เห็ดข้าวแป้งนี่แหละนี่ มันใช้ประโยชน์นานเลย ทุกคน เห็นแล้ว สวัสดีค่ะ มาเห็นดอกงามๆ สองดอก มันสุดยอดเลยมื้อนี้ วิววิววิว ดีใจจัง เดี๋ยวเคลียร์ก่อน เคลียร์ถ่ายรูปก่อนนะจ๊ะ คนอื่นจะเอาอะไรก็ช่างเถอะค่ะ เคลียร์ถ่ายรูปก่อนจ้ะ เดี๋ยวนะ เคลียร์ถ่ายรูปก่อนนะจ๊ะ เอ๊ะ นี่จ้า สองดอกเลยจ้ะ งามๆ จ้า ขอบคุณนะคะ โอ้ย งามขนาดเลย งามอีหลี งามอีหลี อันนี้แสงไฟโทรศัพท์เด้อจ้ะ โอ้ย กว่าสิถ่ายได้ เขาเก็บไปหมดแล้ว ถ้ามันหลายก็ได้ โอ้ย งามงามงาม เดี๋ยวถ่ายก่อน เห็ดข้าวแป้งดอกใหญ่ค่ะ ดอกใหญ่ใหญ่ นี่เห็ดดินก็ออก เห็ดระโงก เห็นเห็ดระโงกดอกใหญ่ เพี้ย บานแพะบ่มีไผมาเห็นมันเด้ ไปเพี้ย เห็ดข้าวแป้งหลายๆ มื้อนี้พุ้นนี่ นี่ เห็ดโรยหมดแล้ว มื้อนี้เขาเก็บ 4 วัน 5 วันแล้ว เราก็มาเล็มจะซื้อ ทุกคน โชคดีขนาดเลยนี่ เห็ดระโงกดอกใหญ่ อีกดอกหนึ่งปุ๊บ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  กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดสลบ กรี๊ดสลบ ดูดิ ใหญ่ขนาดเลย โอ้โห จอยสิมาแล้ว สิมีคนมาแล้ว สิมีคนมาแล้ว ก่อน เอาก่อน เอาก่อน สุดยอด สุดยอด นั่นไง จอย จอยได้ดอกใหญ่ๆ มึงดูดิ
โอ้ ใหญ่
ไม่ได้เห็นค่ะ ไม่เห็น
ได้อ่านไปเห็นนั่นนี่กัน มีแต่เห็ดบาน
เออ
อ้าย โอ้
นี่เห็ดข้าวแป้งเด้อ เห็ดขาไก่อีหยังคือมาใหญ่แท้เบิ่งนะผู้ ใหญ่อีหลีนี่ เห็ดอันนี้แซ่บเด้อค่ะเด้อ เห็ดขาไก่นี่ มันมีดอกน้อยๆ แล้วก็มีดอก แต่ว่าใหญ่ๆ ส่ำนี้บ่ค่อยมีเด้อ เก็บก่อนมันมีแล้วก็ได้ มันสิเกิดเป็นหมู่ๆ เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่ามันเกิดเป็นหมู่ไปได้ เหี้ย มันเกิดเป็นหมู่ๆ ไปนี่ เป็นหมู่ๆ แบบนี้ ป๊าด อันนี้ค่ะ อันหอยทากมากินมันผู้ งัดก่อนนะจ๊ะ เห็นไข่ เห็นไข่เห็ดระโงกค่ะ ป๊าด ไข่น้อยแท้ๆ เอาก็ได้ นี่เห็ดระโงกเนี่ย คนเนี่ย คนยืนอยู่ค่ะ เห็ดระโงกเหลืองจ้ะ ไข่เห็ดระโงกคืองามแท้ดอกนี่
อ้าว เพิ่นเคิน เพิ่นได้ไข่เห็ดระโงก
เออ งามขนาดเลย
ป้า
ใส่เบิ่งของดาว โอ้ เห็ดปวก ทุกคน เห็นเห็ดแดงดอกใหญ่เลยอะ ว้าย ใหญ่อีหลีเด้อ ใหญ่อีหลีเด้อนี่ ดอกที่หนึ่งด้วยนี่ค่ะ ดอกที่หนึ่งใหญ่อีหลีเด้ออะ นี่ ใหญ่ขนาด สีงามงาม เดี๋ยวพาไปเบิ่งดอกที่สอง เห็นแต่ไกลๆ เลย เพี้ย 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 ดอกที่สอง งามคือกันนี่ค่ะ ใหญ่ขนาดนี้ โอ้ เพี้ย นี่ไง เราก็ได้จ้า นี่ อันนี้ก็สวยเหมือนกัน นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ๊ย เอาดินออกก่อน เห็ดธรรมชาติของเห็ด นี่ คนพอจะกลับนะ ไอ้พวกนั้นเรียกอีกแล้ว เห็นเห็ดอีกแล้วนี่ อี๊ นู่นๆ อีกดอกหนึ่ง นู่นดอกใหญ่ๆ บุญเดืองเด้อ บุญเดือง บุญเดือง เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเห็ดซะก่อน เอาเห็ดก่อน เอาเห็ดก่อน ท่าแน่ เห็ดระโงก บุญเดือง บุญเดือง ไปทางไหนวะตอนเนี้ย ออกทางนี้ดีกว่า มุดไปเลย เห็นเห็ดระโงกเหลืองน่ะ สวยงามมาก
มันใหญ่มาก
เอาเห็ดนาออกแล้วมันก็เหลือแต่เห็ดเฒ่าแล้วจ้ะ
มีดอกเดียวนะงาม ดอกนี้ก็งาม มันใหญ่คือกัน อุ้ย ป้าดอกนี้ก็ใหญ่
ดอกนี้ใหญ่ได้สิ
ลงไปทั่ว บ่ได้ไปสิไปขอบสระ บ่ได้ไปจ้อย
เจ้ย คันแม่นกูไปทันหายออดละเอาละเห็ดปวกนะฮะนะ
ใช่
ในโพน ในโพนมองโพนเห็ดระโงก แต่ดอกใหญ่ ใหญ่กว่าดอกอัน กำลังเก็บเห็ด
อย่าออกกระดาษ
มันไปกินเนี่ยมันมี
เออแม่อย่าออกกระดาษพ่อก่อนหมู่อีกแล้ว
แล้วก็ได้หนอกกับหมูอีก <laughs> มัวแต่ถ่ายนี่แหละนี่ ป๊าดคักแท้ๆเอ้ย
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่เราลงไปเห็นอย่างเด้
นึกว่าเห็ด <laughs> อันนี้นะ ลูกมะพร้าว บ่แม่นเห็ด ลูกมะพร้าว คนเจอเห็ดระโงกเหลือง พี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าเมื่อละผู้นี่นี่ ผู้เฒ่าแห้ง ผู้ ว้าย เฒ่าเมื่อละ ผู้เต็ม เต็มอยู่ ผู้เฒ่าเมื่อละ โอ้ย มีบ่เฒ่ามีสองดอกนี่ นอกนั้นเฒ่าเบิด โอ้ย อันนี้เฒ่าบ่เฒ่า บ่เฒ่าก็จะกิ้งกือ ก็เลยสิเฒ่า เฒ่ามากแล้วก็เยอะด้วย
เห็ดอะไร
ระโงกเหลือง
เอ้า ว่าไป
ป๊าด เบิ่งนะพวกเต็มกระต่าเลย อันเนี้ย อันเนี้ยเลย
มันมุนมุนมุน
เหลืองเออ ดี สวยงาม ฮะ ใหญ่บ่ สองดอก มันใหญ่เกินไปนะจอย มันใหญ่แบบว่าใหญ่เกิน เออ อีหลีได้ ปานเห็ดปวกอีหลีได้ ขาปานเห็ดปวก
เหลืองเนี่ย
เหลืองบ่ได้ มันบ่ได้แม่นระโงกนะ
เห็ดระโงกนั่นแหละ ตีนมันมีอยู่
ว่า เห็ดขี้กระดัก
มั้งค่ะ
ขี้กระดักอันนี้ฮะ
อ๋อ มันมีตีนมันด้วย
เบิ่งดู เสือเบิ่งดู เบิ่งดู เสือจอยเบิ่งดู เสือยา ปาด ปาด
อันนี้ฮะ สีเหลือง
ปาด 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 ปาด
หักเอามัน
มานำกันนี่แหละ บ่ต้องห้าว
เห็ดเหลืองนอนตาย ไม่รู้ใครเหยียบดูดิ เละตุ้มเป๊ะแน่นเปี้ยเลย ดูรากมัน สองดอก สอง สอง มาเบิ่ง ย่างลัดป่ามาเลย สามดอกเฒ่านำอีกนี่ อันนี้เฒ่าว่ะ
โอ้
ได้บ่คักบ่
น่ารัก
งามๆ เนาะ
เจอดอกนึง
อยู่ในกระต่านะ
เออ น่ารักขนาดดอกนี้จ้ะ สีส้มเลย
คักๆ อ้า งามขนาดเลย
เห็ดส้ม เห็ดส้ม มันไม่เหลือ
หลายแท้ เต็มกระต่าเลย บ้าบอไปหมดแล้ว อุ๊ย เห็นเห็ดผึ้งใหญ่ เห็ดผึ้งใหญ่ ดูดิ ใหญ่นะอันนี้นะ เห็ดผึ้งใหญ่ เอาไม้ออกดิ เห็ดผึ้งใหญ่ เห็ดผึ้งใหญ่ เก็บก่อนนะจ๊ะ ดอกมันใหญ่มาก เห็ดผึ้งอีกดอกหนึ่งจะเป็นดอกที่ใหญ่มากเหมือนกัน ใหญ่อีหลี ใหญ่อีหลีเนี่ย ลงผู้เดียวนี่แหละ
มาผู้เดียวสิ
มากับจ้อยเลย
บ่ บ่ได้มาผู้เดียว
งามขนาดดอกนี่
เห็ดเห็ดเดียว
เห็ดน้ำหมาก
มันสิไม่จักกิโลแล้วเนี่ย
โอ้โห ฝุ่นแน่
เมื่อโกนถิ่มซะก่อน
อื่นกะนั่นคือกัน กะต่าเฮามันใหญ่ โอ้ย มันก็บ่เห็น โอ้ย เห็ดปวกผู้ นี่กะผู้ โอ้ เห็ดระโงกผู้ เห็ดแดง <laughs> ป๊าด
เขาหามาใกล้ๆ ใกล้ แม่รถ อ้าว ยังก็มาฮอด ผู้เดียวเก็บไข่เทิงได้เข้าไปพร้อมกันนะ นี่เขา นี่เขาไปผู้
ป๊าด เบิ่งนะพวกเต็มกะต่าเลย อันเนี้ย อันเนี้ยเลย
มันมุนมุนมุน